อมดิบมากันจะอมดิบจิ้มตามอร่อยนะ โอ้นี่เห็นบ่ เอามามาถ่ายอดเพื่อนแน่เว้ยวันนี้ของแซ่บเลย
เรียบร้อยครับ วัตถุดิบ แกงหมูป่า แกงเผ็ดหมูป่า มีหมูป่าครับ แล้วก็พริกมะเขือ ใบยี่หร่า แล้วก็พริกแกงครับ แล้วก็มี มะเขือพวง นะครับพริกไทยนะครับ แล้วก็ ขิงกระส่ายเนาะ อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการผม แซ่บบ่ ตามนี้นะครับ อุปกรณ์ วัตถุดิบผมมีส่ำนี้แหละ อุ๊ย ใส่พริกแกงเข้าไปก่อน ใส่หมูลงไปก่อน เอาไปขั่วให้มันสุก ขั่วหมูสุกก่อน ขั่วให้มันสุกก่อน
ขวดเลยหน้ารถ
โอ้ย แซ่บป่ะพี่น้อง
ขวดพันด้วยอ่ะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วขั่ว จนเกือบแห้งหมดแล้วพี่น้อง ให้มันหมูปลามันเหนียวดิ เอาน้ำบกจักหน่อย ยังเติมน้ำอีกจังปรุงบัดนี้มา เอามาปรุงกันพี่น้องบัดนี้ โอ้ ในการ ชูรส ชูรสลงก่อนเลย ว้าว น้ำปลา ก่อนหน้าเมื่อกี้ผมใส่น้ำตาลไปแล้วน้อยหนึ่งนะพี่น้อง อ๋อใส่หลาย
อยู่ในถุงกระดาษ
โอเคนะ <coughs> โอ้ย
ดูข้างล่างดูเรียบร้อยยัง
อ่ะเรียบร้อยนี่เดี๋ยวเติมน้ำไปเลย ดีกว่า น้ำ เรียบร้อย ค้างไว้บัดนี้ มา ติดตามพี่น้อง ฮ้อนหลายพี่น้อง เฮ็ดกับข้าว ซื้อน้ำมาดูดกินเย็นๆ นะ ไปเฮ็ดกับข้าวต่อ ดูสิ เป็นไง โอ้โห แกงเผ็ดหมูป่าเฮา คักแท้วะ เอ้ย พี่น้อง โอ้ย ฮ้อน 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 ไหน คักบ่ อ่ะ อีกหน่อยเดี๋ยวผมเอาพวกเครื่องเคียงลงเนาะ ให้มันบกอีกจักหน่อยก่อน ให้มันบ่เหนียวนะ ต้มโดนๆ เหนียวแหน่จักหน่อยดิ อ่ะ ใส่ผักเลยพี่น้องบัดนี้ โอ้ อันนี้ลอยมานำ มะเขือก่อน โอ้ มะเขือ อ่ะ ลงให้หมดเลย เดี๋ยว เหลือนี่ เดี๋ยวจังอีกจักหน่อยจังสิใส่ครับ ให้มะเขือมันสุกก่อน โอ้ น่ากิน ใส่ผักพี่น้องบาดนี้ เรียบร้อยครับพี่น้อง โอ้โห น่ากินไหม โอ้ย ไป เดี๋ยวไปกินนำกันครับ เรียบร้อยแล้ว แกงเผ็ดหมูป่า เรียบร้อยครับ ผัดเผ็ดหมูป่า สูตรเชฟดา สูตรเชฟดาสไตล์ โอ้ น่ากินบ่พี่น้อง โอเคนะครับ อุ้ย
ฟังก็ต้องเด็ด
<laughs> เออ ถ้าคว่ำก็ไม่ต้องกินกันนะเนี่ย มัวแต่ถ่าย โอเคนะคะ ฝากหน่อยเด้อครับเด้อ หมูป่า แกงหมูป่า แกงเผ็ดหมูป่าครับพี่น้อง